สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้ AriyayaPreorder จะมาแนะนำ5สินค้าจากจีนที่ขายดีบนตลาดออนไลน์ไทยในปี 2025 กันนะคะ ในปัจจุบันค่ะตลาดออนไลน์ของไทยเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าทำกำไรได้สูงขึ้นโดยราคาสินค้าที่ถูกและสินค้าที่มีคุณภาพ แถมยังมีตัวเลือกสินค้าอีกหลายตัวเลือกอีกด้วยนะคะ สินค้าจากจีนที่ขายดีในตอนนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
1ค่ะ สินค้าแฟชั่นและเครื่องประดับ เช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า และเครื่องประดับจากจีน มีดีไซน์ให้เลือกหลากหลาย มีต้นทุนต่ำ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าทำกำไรได้ดี โดยเฉพาะสินค้าที่กำลังเป็นเทรนด์ในช่วงนั้นนะคะ
2 ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านและของใช้ในบ้านนะคะ สินค้าประเภทของตกแต่งบ้าน เช่นไฟ LED เฟอร์นิเจอร์มินิมอล หรือของใช้ในครัวเรือน เช่น กล่องเก็บของอเนกประสงค์ และเครื่องครัวอัจฉริยะค่ะ จะได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ชอบตกแต่งบ้านที่ต้องการได้สินค้าราคาประหยัดค่ะ
3 ค่ะ ของเล่นเด็กและสินค้าแม่และเด็ก สินค้าที่เกี่ยวกับเด็กก็เช่น ของเล่นเด็ก เสื้อผ้าเด็ก และอุปกรณ์การเลี้ยงดูเด็กนะคะ จะขายดีในกลุ่มพ่อแม่ที่ต้องการสินค้าดี ราคาถูก แล้วก็มีคุณภาพนะคะ
4 ค่ะ อุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง สินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เช่น เสื้อผ้าสัตว์เลี้ยง ของเล่นแมว สุนัข และอุปกรณ์ grooming ได้รับความนิยมสูง เนื่องจากคนรักสัตว์เนี่ยต้องการของที่คุณภาพดี ราคาถูกค่ะ
และ 5 ค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าจากจีนนะคะ นับเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยม เนื่องจากประเทศจีนค่ะ มีวัตถุดิบและโรงงานค่อนข้างเยอะ ทำให้สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ มีตัวเลือกหลากหลาย ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์และต้นทุนที่ต่ำ ทำให้ผู้ที่นำเข้ามาขายสามารถทำกำไรได้มากนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะก็คือ 5 สินค้าจากจีนที่ขายดีบนตลาดออนไลน์ของไทยในปี 2025 ค่ะ ที่ทาง AriyayaPreorder นะคะ ได้มาแนะนำให้กับพี่ๆที่กำลังอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ ต้องการนำเข้าสินค้าจากจีน AriyayaPreorder ค่ะเรารับนำเข้าสินค้าจากจีนด้วยนะคะ มีบริการล่ามฟรีสามารถช่วยเจรจากับโรงงานจีนได้ค่ะ ระยะเวลาการนำเข้าทางรถนะคะ 4-5 วัน และทางเรือ 10-14 วันค่ะ หากพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้เป็นสมาชิก และต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อสอบถามทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะสั่งสินค้าจากจีน AriyayaPreorder ค่ะ
สั่งสินค้าจากจีนต้อง AriyayaPreorder ค่ะ